ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา เพราะไม่มี
ครับ
จะว่าไปเราเหลือกันสองคนแม่ลูกนะลูกนะ ฟังแม่หน่อยได้ไหมลูก ผู้หญิงที่เอกคบแต่ละคนน่ะ สวยนอกเน่าในทั้งนั้น เชื่อแม่เหอะ แม่น่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนนะแม่ดูออกว่า คนไหนปลอม คนไหนจริงใจ
ถ้าคุณแม่อยากให้ผมคบกับบูนน่ะ คุณแม่ช่วยผมเรื่องหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
เอ้า ให้แม่ช่วยอะไรได้สิอ๋อ หรือหรือหรือเอกจะให้แม่ช่วยคุยกับคุณน้าสีรุ้งอ่ะให้ยกหนูบูนให้ ได้ได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยลูก
ไม่ใช่ครับ
แล้ว เอกจะให้แม่ช่วยอะไรจ๊ะ
ตอนที่คุณแม่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณน้าสีรุ้งกับบูนเขาเคยไปเยี่ยมคุณแม่หรือเปล่าครับ
อ๋อ เคยเคยนะเคย
ยิ้มไม่เห็นเลยนะคะ ยิ้มก็เฝ้าคุณนายตลอดเวลา
นางยิ้ม ถ่ายไปเก็บไป
ค่ะ
คุณแม่ครับ
แล้วเอกถามแม่ทำไมอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณน้าสีลุงกับบูนเขายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอาการของคุณแม่เป็นยังไง
ก็ยังแต่นี่เดี๋ยวแม่กำลังจะโทรไปเล่าให้เขาฟังให้ละเอียดเลยล่ะ
ไม่ต้องเลยครับ เพราะผมกำลังจะทำให้คุณแม่เห็นว่าใครที่เขาจริงใจหรือว่าปลอมกับเรา
นี่กินสิ เสียดายของ
แม่กินของแม่ไปเถอะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าบัตรเครดิตของลูกค้าไม่สามารถรูดได้ ไม่ทราบว่ามีบัตรอื่นหรือเปล่าคะ
บัตรฉันอะไม่จำกัดวงเงินนะ จะรูดไม่ผ่านได้ยังไง เครื่องรูดเธอเสียหรือเปล่า
ไม่เสียนะคะ เพราะลูกค้าคนอื่นก็รูดได้ค่ะ
ไม่รู้แหละ เธอไปเช็คเครื่องรูดที่ร้านเธอก่อน เดี๋ยวฉันโทรไปถามธนาคาร แล้วถ้าเขาบอกว่าบัตรฉันไม่มีปัญหา ฉันเอาเรื่องเธอแน่ แม่ ทำไมบัตรเครดิตมันรูดไม่ผ่านอีกเนี่ย แม่ยังไม่จ่ายเหรอ
บัตรฉัน เงินฉันยังไม่มีจะจ่ายเลย แล้วบัตรแกมันจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่าย ฮะ แกมีเงินสดปะล่ะ มีก็ออกไปก่อนดิ
ไหนแม่บอกว่าแม่ขายที่ได้แล้วไง ทำไมเงินยังไม่มีอีกเนี่ย
เฮ้ย เป็นคนซื้อดิ เปลี่ยนใจไม่ซื้อแล้วอ่ะ เออนี่แก รู้จักลูกชายคุณเพทายเศรษฐีเมืองใต้ไม่ใช่หรอ แกก็ให้ลูกชายเขาอะมาซื้อที่ดินเราสิ
ใช่รู้จักแต่ไม่ได้รู้จักแบบเป็นผัวเป็นเมียเป็นเพื่อนสาวอะแม่เก็ตปะ มันก็มาจีบจีบหนูไปอย่างนั้นแหละให้หนูเป็นสะพานมันจะได้กินผู้ชายอีกคนนึง
เอ้า ไงล่ะเนี่ย เอางี้ถ้างั้นแกไปหาป้ารัตดาได้ข่าวว่าเขากลับมาบ้านแล้ว
ไม่เอาอะ หนูก็อยากได้พี่เอกนะแม่ แต่ถ้าหนูต้องมีแม่ผัวพิกลพิการเดินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แต่ถ้าหนูต้องไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้นะโอ๊ย หนูไปเอาผู้ชายคนอื่นดีกว่า
อ้าวบูนจะไปไหนเรารอด้วยดิอุ้ย โอ๊ย บูน บูนนี่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก
อะไรอีกอะแค่นี้หนูก็เครียดจะตายอยู่แล้วแม่
ฉันจะขายรถแก
ไม่ได้นะแม่หนูไม่ยอมนั่งแท็กซี่ไปไหนมาไหนแน่หนูอายเขา
ก็ถ้าแกไม่อยากเสียรถแกก็ต้องไปดูแลป้ารัตดา แล้วถ้าแกไม่อยากจะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนพิการแบบนั้น สะกิดหน่อยเดียวก็ตกบันไดตายแล้ว
เดี๋ยวนะ นี่แม่จะให้หนูฆ่าคนเหรอ
เปล่า ก็ฉันก็แค่พูดอะไรก็ได้อะเพื่อที่ให้แกกลับไปหาตาเอก เพราะว่า เราไม่มีทางเลือกแล้วนะบูน ถ้าแกจะกลับไปจับผู้ชายคนอื่นนะแกคิดนะ แกต้องฝ่าด่านพ่อแม่โคตรเหง้าพี่น้องเขาอีกแค่ไหนมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม แต่กับตาเอกเนี่ยป้ารัตดาเขาก็ต้องการแกอยู่แล้วอะแค่ฝืนใจดูแลไปหน่อยนิดเดียวเอง
เออเดี๋ยวไปคิดดูก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่มีเวลาคิดอะไรแล้วทั้งนั้นน่ะต้องไปบ้านป้ารัตดาเดี๋ยวนี้
แม่
นี่อย่ามาฮึดฮัดใส่ฉันนะ
โอ้ยแม่แม่จะมาเร่งเร่งอะไรหนูเนี่ยแค่นี้หนูก็เครียดอยู่แล้วนะทำไมจะต้องไปเดี๋ยวนี้ไปตอนนี้ไปทำเดี๋ยวนี้หนูไม่เข้า
อ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นแกก็ดูอันนี้เลยดูเลย หมายศาลมาเมื่อวานนี้ ฉันโดนฟ้องล้มละลายแล้วแล้วเขาก็จะมายึดบ้านเราแล้ว แกต้องไปบ้านป้ารัตดาเดี๋ยวนี้วันนี้ ทำอะไรก็ได้ให้ป้าเขาช่วยเรา
ทำอะไรเนี่ย
จะไปเข้าเวรแล้วเหรอ
ใช่แล้วนี่เธออยู่คนเดียวได้ใช่ไหมอะ
ได้สิ ไม่ต้องห่วงหรอก กว่าจะเปลี่ยนกล้วยไม้หมดเนี่ยก็คงทั้งวันละ
อืมฉันว่านะเธออะน่าจะออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้างนะจมอยู่แต่ในบ้านแบบเนี้ยมันพาจะฟุ้งซ่านเอานะลิสา แล้วเนี่ยไอ้ที่เธอพยายามจะหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เธอลืมเด็กคนนั้นได้หรอกนะ
ฉันพยายามอยู่นะเข็ม อืม ไปทำงานได้แล้ว อืม เดี๋ยวฉันปิดประตูให้
อยู่คนเดียวได้แน่นะ
ได้สิ
ไปแล้วนะ
เป็นไงอร่อยไหม
อืมก็งั้นงั้นแหละ
อืมงั้นงั้นอะไรกินจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย กุ้งหมดเปล่ากุ้งหมดเปล่าเดี๋ยวเอาให้
เอาเอา
ไม่ปฏิเสธหน่อยเหรอ
ไม่อ่ะอ่ะ
เป็นไงผัดไทยริมถนนอร่อยไหม
งั้นอ่ะ
งั้นงั้น งั้นงั้นเนี่ยผมเห็นกินเต็มปากเลยกินยังไม่หยุดเลยด้วย
อืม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  อืม อร่อยก็ได้
ยินดีต้อนรับริสาเข้ามาอยู่ในบ้าน และชีวิตของผมอย่างเป็นทางการนะครับ
ทำอะไรอะลูก
ผมก็แค่อยากจัดห้องใหม่ เพื่อชีวิตใหม่
ต่อให้ลูกจัดห้องใหม่ หรือเปลี่ยนบ้านใหม่ แต่ถ้าใจป้องไม่เปลี่ยน มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะลูก
ใจผมมันเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วครับ
แม่ก็หวังอย่างนั้นนะลูก เพราะต่อให้ป้องคิด มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ลิสาเขาไม่เคยรักลูกเลย ที่เขามาทำดีกับลูก เพราะเขาต้องการใช้ลูกแก้แค้นแม่
ผมรู้ครับ ว่าผมมันเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่คนที่เขารัก คนที่เขารักมีคนเดียวคือหมอเอกภูมิ ผมรู้
แม่ขอโทษนะลูก ขอโทษ ที่ป้องต้องมาเจ็บเพราะแม่
ไม่ใช่เพราะแม่หรอก เป็นเพราะผมโง่เอง
อาจจะดูใจร้ายอาจจะเหมือนไม่แคร์ แต่ก็คงต้องบอกให้เธอไป อยากจะมีเหตุผล บอกเธอให้เข้าใจ แต่เธอก็คงไม่อยากจะรับฟังความปวดความเป็นจริงที่ปวดร้าวในใจ ฉัน อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญไปกว่า แค่รักกัน อีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ ที่ฉันต้องบอกเธอให้จากกันไป เจ็บที่ใจเธอนั้นเมื่อเราต้องแยกทาง มันก็คงไม่ต่างจากใจฉัน แต่ว่าความปวดร้าวอาจจะไม่เท่ากัน เมื่อตัวของฉันต้องเอ่ยขึ้นมาก่อนใจ ยอมเป็นคนที่ใจร้าย วัน นี้ อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญไปกว่า แค่รักกัน อีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ ที่ฉันต้องบอกเธอให้จากกันไป มีเพียงคำว่า รักคำหนึ่ง เราคงไปไม่ถึง ไม่ถึงดวงดาวได้ความเป็นจริงความฝัน เราห่าง ไม่เคยจะมีตรงกลางไม่เคยได้เข้าใจ อยู่กันไปกันเท่านั้น
ป้อง ป้อง ป้องลูก ป้องออกมาทำอะไรอ่ะ
คือไปรษณีย์มันมาส่งอะครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวแม่ยกเข้าไปให้
ไม่เป็นไรครับแม่ ผมถือเองได้ ผมเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
วันนี้เนี่ยมึงอาจจะแค่เสียผัว แต่มึงระวังนะ มึงอาจจะเสียลูกชายให้พี่สาด้วย มึงคิดว่ามึงจะชนะเหรอกูบอกเลยมึงอะแพ้
คนที่เคยมีกันผูกพันจริงใจ คนที่เคยห่วงใยไม่เคยเหินห่าง วันและคืนที่ดีกำลังจืดจางเพราะอะไร วันนี้เธอ ต้องการจากไป ต้านทานสุดแรงทำไป อยากให้เธอนั้นเห็นใจ ขอร้องฟังฉันสักหน่อยสักครั้งได้ไหม เธออาจมีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ
อืม <laughs> ใครมาก็ไม่รู้นะคะสงสัยพี่เอกจะมาแล้วค่ะ
ใครมาฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันอยากรู้ เธอมาทำไม
บูนก็มาเยี่ยมคุณป้าไงคะ
รู้ด้วยเหรอว่าฉันเจ็บ
บูนรู้นะคะว่าคุณป้าโกรธที่บูนกับแม่ไม่ได้ไปเยี่ยมคุณป้าที่โรงพยาบาล บูนต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะลุงของบูนก็ป่วยหนักเหมือนกันบูนกับแม่เลยต้องรีบบินไปเชียงใหม่เพื่อดูอาการ แต่แม่ก็ร้อนใจค่ะให้บูนรีบบินมาดูแลคุณป้า บูนกับคุณแม่เป็นห่วงคุณป้ามากเลยนะคะ
ห่วงฉันหรือห่วงตัวเอง นี่หน้าฉันดูโง่มากเลยเหรอ
คืออะไรเหรอคะ
เธอกับแม่เธอไม่ได้ไปเชียงใหม่หรอก เธอก็หลบหนีเจ้าหนี้อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ ที่มาหาฉันวันนี้ เพราะแม่เธอโดนฟ้องล้มละลาย บ้านจะโดนยึด เธอก็ต้องแล่นมาตอแหลสอพลองอะ
การบูนมาหาคุณแม่เหรอ
ค่ะ
ฉัน ฉันฝากของเยี่ยมให้คุณแม่ด้วย
เอ่อ ยิ้มว่าคุณลิสารอเอาเข้าไปให้เองดีกว่าค่ะ
คุณแม่มีเพื่อนแล้วคงไม่อยากเจอฉันหรอก
แต่ยิ้มว่าคุณลิสารอเอาเข้าไปให้เองดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณการบูลเนี่ยอยู่คุยกับคุณนายได้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็โดนไล่
โดนไล่
ค่ะ
ถึงก็อึ้งเลยเหรอ เธอคิดว่าฉันไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของพวกเธอเหรอ
บูน
ฉันรู้ปัญหาบ้านเธอมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ไม่ได้
ไอ้หนี้สินบางอย่างที่ฉันพอจะช่วยได้ ฉันก็เต็มใจช่วย ฉันขอให้แม่เธอกับเธอเนี่ยจริงใจกับฉันและลูกชายฉันก็พอแล้ว
แต่บูนก็จริงใจนะคะ
ตอแหล ตอนแรกอะฉันอยากได้เธอมาเป็นสะใภ้นะ แต่ตอนเนี้ย ฉันคิดว่าลูกชายฉันเนี่ยเจอผู้หญิงตอแหลมามากพอแล้ว ฉันก็ไม่ควรจะเอาผู้หญิงประเภทนี้ไปยัดเยียดให้เขาอีก
คุณป้าคุณป้าพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะคนที่ต้องบอกว่าถูกยัดเยียดน่าจะเป็นบูนมากกว่านะคะ
นี่ไม่ต้องมาขึ้นเสียงใส่ฉันนะยะ
คุณป้ารวยก็จริงแต่คุณป้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งคนอื่นแบบนี้ใช่บ้านบูนมีหนี้แล้วยังไงคะ ลูกคุณป้าเป็นหมอแต่ผู้ชายคนอื่นหล่อกว่ารวยกว่าฉลาดกว่าก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
หุบปากเลย
ไม่หุบจะทำไม บูนไม่จำเป็นต้องอดทนให้คนพิการมาชี้นิ้วสั่งบูนแบบนี้
ไปเลย ออกไปจากบ้านฉันเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
คุณป้าเก็บแรงไว้หายใจบนรถเข็นเถอะค่ะ เพราะบูนเองก็ไม่คิดที่จะกลับมาอีบ้านนี้อยู่แล้ว บูนจะบอกอะไรให้นะ ลูกชายคุณป้าไม่ได้น่าเอาขนาดนั้นหรอก แต่งงานแล้วแถมยังโดนผู้หญิงหลอกและยังมีแม่เป็นคนพิการเป็นง่อยเพิ่มมาอีก
อีนี่อีเด็กอีเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนนี่แกจนจนเหลือแต่เปลือกแล้วเนี่ยแกไม่สำนึกเลยอีอีผี
แกสิอีผี ขนาดตกบันไดแล้วยังไม่ตายเลยนรกยังไม่ต้อนรับแกเลย ต่อไปเนี้ยขอให้สนุกกับการนั่งวีลแชร์นะอีผีง่อย กระบุนกระบุน แกมีสิทธิ์มาตบฉัน
เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับคุณแม่แบบนั้นตอนที่คุณแม่ยังดีเธอกับแม่เธอนั้นแล่นเข้าหาแต่พอคุณแม่เดินไม่ได้เธอก็มาพูดจาถอยๆอ่ะ ถ้าฉันมาช่วยคุณแม่ไม่ทันเธอโดนข้อหาเจตนาฆ่าแน่
แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงทำไมล่ะ
ก็ฉันไม่ ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาตบฉันอีกที ฉันจะไม่แค่ผลักนะฉันจะถีบเธอเลยไม่เชื่อลองดู
มันพูดอย่างนี้ได้ยังไง ไป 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 ทำไม พาเมียเก่ามาดูแลแม่เหรอ ก็เหมาะสมนะคะเพราะหน้าที่ดูแลคนพิการเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลแล้วก็ขี้ข้า อุ๊ย ลูกสะใภ้สิ
อย่ามาดูถูกคนที่ทำเพื่อคนอื่น แต่อย่างว่า คนอย่างบูนไม่เคยทำอะไรให้ใคร จะให้เข้าใจคนอื่น มันก็คงยาก
พี่จะมาปกป้องว่าเมียเก่าพี่มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เหรอ ถ้าดีแล้วโง่จะโดนผัวทิ้ง บูนยอมเป็นคนเห็นแก่ตัวดีกว่า
อุ้ยฉันดีใจจริงๆนะที่ยินแกพูดวันเนี้ย แล้วก็ต้องขอบใจลูกฉันด้วยที่บอกฉันว่าอย่าเพิ่งเดินให้ใครเห็นน่ะ
หมายความว่าไง
ถ้าฉันเดินเร็วเนี่ยฉันก็ไม่เห็นสันดานคนนะสิ
ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา